สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสจะมาเล่น Game Minecraft ครั้งที่3แล้วนะคะ
ครั้งแรกเราไปผจญภัยที่ไหนมาคะ
ไปผจญภัยที่บ้านของเราเลย
ในถ้ำใช่ไหมรอบนี้เราจะทำบ้านแบบไหนคะ
บ้านแบบในน้ำ
ว้าว น่าสนุกจังเลยเราไปลุยกันเลยไหม
เดออลิสมีแผนนะคะ
นี่ค่ะแผนที่บ้านของเรา
เห็นไหมคะ
โอเคเห็นแล้วค่ะว้าวสวยมากอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสินี่มันกลับหัวหรือเปล่าเนี่ย ด้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะมีอะไรบ้างคะ
นี่คือดินเอ้ยไม่ใช่สิต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้
แล้วเราก็มีอยู่สองเกาะนะคะ
โอเคได้เดี๋ยวเราไปดูนี่คือน้ำใช่ไหมคะที่เราจะไปสร้างบ้านกลางน้ำ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วมีต้นไม้ได้ครับเราไปลุยกันเลย
แล้วก็มีเตาผิงด้วยนะคะ
เราไปร้องเพลงลาวาสตีฟกันไหมคะ ลาวาอลิสค่ะ ลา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 วาชิชิชิเกนอลิสลาวาชิเกนชิจูเฮน เซอร์วิซิงเทคซิงกันเดอะเบลแล้วอะไรคะ
อลิส love chicken this is air
Super spicy lava chicken โอเค
ใช่ค่ะ ได้แล้ว
ก่อนหาน้ำเราต้องหาอะไรนะไอ้ หีบสมบัติ
กล่องสมบั
ใช่แล้วของสมบัติของเรา
ติ
เก็บของก่อนนะคะ
เก็บของเก็บ
นี่เป็นหลุมนะคะ โอเควิมีขนมปังให้เรารอบนี้มีกิ่งไม้หนึ่งก้อน
มีแอปเปิ้ลสองก้อน
ก็มี ต้นสองผล มีโอ๊กสาม
คุณ
ของ
ครู
เก็บของด้วยนะครับ แต่ระเบิดเราเก็บกล่องใช่ไหมครับ หาน้ำใช่ไหมฟ้าใช่ไหมครับ โอเคเราเจอน้ำแล้ว เราต้องตัดไม้ก่อนนะครับใช้ขวานนี่ค่ะ
เอ้ย
เราต้องเก็บไม้ที่เยอะๆเพื่อจะทำนะคะ craft table ใช่ไหมคะ
มาดูแบบกันค่ะ
โอเคครับเก็บไม้ก่อน
เอ้ยไม่ใช่สิ
เก็บไม้สักแป๊บนึง
อย่าบังหน้าตาหนู
นี่เราเจอน้ำสีขาวๆนี่นี่นี่ใครของทิ้งไว้เต็มเลยนี่ นี่ นี่เราทิ้งไว้ด้วยเนี่ย อ๋อมันคือของสมบัติฟรีเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาตั้งโต๊ะ crafting กันก่อนครับเพื่อที่จะทำบ้านยื่นเลยนะตรงนี้ครับแบบของเราโอเค
ค่ะดูแบบกันนะโอ้ปลาดูสิคะ
ปลาตัวใหญ่จังอะ
ปลาขี่กันค่ะ
ขี่กันเลยใช่ไหมคะ โอเคต่อไปเราทำ
ครับ ขุดให้พังทลาย อังชี้เลย
ต่อไปเราจะขุดนะคะขุดเราดินทำบ้าน
ขุดดินให้เยอะที่สุดในโลก
ไปที่ถมทะเลใช่ไหมถมน้ำไม่สร้างบ้านได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะมีซอมบี้ใต้น้ำแต่ไม่เป็นไรล่ะเราไม่แพ้ที่ดีแล้ว
นี่ชนะคนที่นี่ อย่ามีการรับซอมบี้แล้ว
ถ้าเราจะต้องทำลายอะไรมาแล้วก็ไอ้ต้นไม้ที่เราไปขุดนะเราจะทำเป็นต้นไม้แบบนี้ทำเป็นต้นไม้แล้ว
โอเค
ดูสิคะคลิปที่แกะกล่องสุ่ม ทุกคนจำได้ไหมถ้าใคร ไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์มาหนึ่งก็คือว่าดูแล้วนะคะถ้ากดไลค์มาสองก็คือยังไม่ดูนะคะ
นะคะโอเค
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
เอาละ
นี่กลิ่นเหม็น
นี่เราจะเริ่มต่อนะต่อเตียงกันนะคะ นี่ค่ะ จะทำบ้านกลางน้ำกันแล้วนะคะ นี่โอ้โหเด็กชำนาญมากเลยนะคะเนี่ยต่อไวมาก อุ้ยปลาหมึก
ปลาหมึกมากวนทำไม
อยากมาอยู่บ้านเราเหรอ
ได้เพราะว่าฉันอยู่ที่ทะเลนั่นแหละแล้วคุณจะหอยเชอ
โอ้เราต่อไกลขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย พอยังเอ่ยแค่นี้ก่อนไหม
พอแล้วค่ะ
เราจะต่อข้างๆให้ใหญ่นิดนึงนะครับ
เผื่อจะมีซอมบี้มาได้
นี่เรามีแผนที่แล้ว ว้าว มีนิดนึง โอเค นี่ใหญ่แล้วนี่
หมดแล้ว
อ้าวหมดไปแล้ว โอ้ ระวังระวัง crafting table ขึ้นมาก่อนนะ crafting table ระวังไว้ตรงไหนดีนะ
วางไว้ตรง
ตรงนี้นะคะนะปึ๊บโอเค นี้เราจะต้องสร้างประตูเข้าประตูมาเอาไม้กันนะ เอาไม้ไปตัด เอาไม้ไปตัดไม้กันนะ
พ่อคลิกขวาให้เขียนที่
อ๋อโอเคโอเคใช่ไหมครับโอเคนี่ต้นสีขาวปุ๊บปุ๊บโอ้โหแล้วเราเปลือกไม้เหลือแต่ไม้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่เราเป็นไม้ชนิดใหม่
สามารถทำป้ายได้
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะทำป้ายบ้านของเราใช่ไหมครับ Channel
ไม่ได้เลย
โอเคเราไปทำประตูกันก่อนค่ะเพื่อทางซอมบี้เข้าตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น double lock
หรอไม่ใช่แบบนี้หรอ
แล้วนะคะ
1 2
นี
1 2
่
เดียว
แล้วก็เดี๋ยวขอปัก โคมไฟนิดนึงเพื่อจะให้รู้ว่าตรงนี้คือบ้านของเรา โคมไฟ ปักตรงนี้เนาะ นี่ติดไฟไว้หนึ่งอัน
พ่อเราไปเก็บอ้อยกันไหม
แล้วก็มาติดไฟตรงนี้หนึ่ง ปุ๊บโอเค
ปึ๊บ
เรียบร้อยแล้วอุ้ย
หมา
มีด็อกด็อกนี่นะเราเชิญเขาออกมาดีกว่า เปิดดูเลยไหน
พ่อ
ด็อกด็อกไหนนี่ด็อกด็อกมาก่อนห้องห้องห้อง นี่มานี่มานี่มานี่ ไหน มามามา มาเร็ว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 มาเราอยู่ไปไปไป ตามมาตามมาตามมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วเรียกมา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 
มามา
อ้าวไม่มาแล้วแหละ
อีกตัวก็ได้
เอ้ย เดี๋ยวนะดาบเรายังมีไหมดาบเรามีเราไปทำดาบกันนะเพื่อเตรียมสู้กับซอมบี้ในค่ำคืนนี้ โอ้ประตูบ้าน
พ่อของเราหล่น
ไม่เป็นไรค่ะเราค่อยมาเก็บทีเดียว
พ่อลืมปิดประตู
อย่า มาดาบเรายังไม่มีนี่เลยนี่นาอะไรนะ
คน
ก้อนหิน เดี๋ยวไปหาก้อนหินกันยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะ ก้อนหินต้องใช้อันนี้ โอเค นี่ ใช้
พ่อของเราหล่น
บอก กดทางไหนกดตรงนี้นะของมาเลยนะครับ เป็น หินนี้แหละ
เพื่อนๆเห็นนะคะ
หินมาก่อนนะจะได้เร็วๆหน่อยวิ่งเลย
ค่ะลืมปิดประตูอีกแล้ว
ลืมแล้วนะไม่เป็นไร ทำดาบมาจะได้ ไว้ค่ำคืนนี้เราจะสู้
ดม
ซอมบี้ โอเคตอนนี้คืนตอนกลางคืนแล้วนะคะเพื่อนๆเราต้องจัดอาวุธเตรียมสู้กับซอมบี้แล้วนะคะขอเก็บของนิดนึงค่ะ เผื่อเราพลาดท่าเสียทีซอมบี้ใช่ไหมคะ เราจะได้มีของพวกนี้ไว้ใช้อยู่โอเคเราเหลือไว้แค่ซอสอย่างเดียวนะคะเอ้าทิ้งซอสหลุดมือครับเพื่อน
มันไม่
โอเคแล้ว เราจะไปล่าตัวอะไรกันดีคะคืนนี้ อะไรคะ พร้อมหรือยัง
แมงมุม
แมงมุมเหรอคะ ไปแล้วนะ ถ้าเห็นท่าไม่ดีวิ่งกลับบ้านเลยนะคะไฟอยู่ตรงนี้นะคะ มันมืดมากเลยค่ะมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ
แพทค่ะเพื่อนๆ
น้องกินเห็ดนะคะอันนี้ค่ะ ได้ค่ะ
ทำไมว่าอันไหนเผ็ดเพื่อนๆอันนี้ หนูชอบกินแต่ว่าก็เผ็ดเพื่อนๆ
ทำเนื้อเตาเผา ตอนนี้เรากำลังล่าเจ้าอะไรนะคะแมงมุมใช่ไหมครับ
ใคร
อุ้ยเอ้าอันนี้อยู่แล้ว จุ๊บอันนี้ตัวอะไรนะคะนี่
ระเบิด
ระเบิด ตุ้ม โอ้โห วิ่งมาอีกแล้ว จุ๊บนี่ ระเบิดไปเลยเอาไม่ระเบิดด้วย ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้โหระเบิดแล้วค่ะสองตัวค่ะ ใครมาข้างหลังเราหรือเปล่า มีชาวบ้าน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหนคะ
ว่าเป็นเนี่ย
ไหนเอ่ย
เมื่อกี้อยู่หันหัวใจขาดครึ่งแล้วก็
อ๋อเติมหน่อยเนี่ยเราโดนเนี่ยตัวเนี้ยค่ะเปิดเนี่ยอุ้ยซอมบี้มาด้วย ครับ ก็โอ้โห ระเบิดระเบิดซอมบี้ ระเบิดซอมบี้
ระเบิดเร็ว
ระเบิดเร็วระเบิด
ระเบิดสิ
เราเป็น monster hunter แล้วค่ะ นักล่าศัตรู ไปไหนน้องหมาทำไมไม่ตามมาที่บ้านเรา มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่คืออะไรคะ
ติ๊ก
จริงๆเร็วเร็วต้องกลับมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมา วิธีการตีเขาแล้วก็ เข้าบ้านเรามาเข้า เร็วเร็ว
โดนอะไรอ่ะ อากาศอ่ะ
ผักกาดค่ะตกใจค่ะ ผักกาดก็ กินแล้วอิ่มได้เหมือนกันนะคะ
<laughs> แต่ที่จริงหนูชอบอะไรหนูชอบแอปเปิ้ลค่ะ
เล่นเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวนะเจ้าดักดักอยู่ไหนเอ่ย ซอมบี้พาดักดักกลับบ้านได้อย่างไรเอ่ย หายไปแล้วเหรอ หายไปไหนไวจังดักดัก นู่นอยู่ตรงนู้นพามาตรงนี้ดีกว่าตรงนู้น
ทางนู้นอันต่รายไป
นี มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วเข้ามาดิ ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันไปบ้านเราได้เราจะตั้งชื่อให้นะคะ ชื่อตรงนี้ไหมเนี่ย
ได้
เอาเร็ว มาตามมา มาดับดับอ้าวไปไหนละไม่ตามเรามา โดนซอมบี้กินนา ซอมบี้กินดักดักได้นะ นี่เราจะหาแมงมุม spider ได้เจอได้จากที่ไหนกันเนี่ยอุ๊ยอะไรนะไก่ โหนี่ฟาร์มไก่นี่นะเนี่ยไก่เยอะมาก
ถ้าลองไปดูทางนู้นสิเมื่อกี้หนูเห็นไข่
ไข่ อุ้ย creeper มาแล้ว
นี่ไงไข่
creeper มาแล้ว เอามาโอ้โหระเบิดแรงมากเลยค่ะ
ไข่ ไข่
นี่ไงไข่ได้แล้วเย้ทำไข่ฟอง
เอาไปทำเค้ก
ทำเค้กกินอุ้ย โดนเลยโดนวิ่งมาแล้ว เฮ้ย
เมื่อกี้หนูก็เห็นไข่อ่ะ
อุ้ย โอ้ยระเบิดระเบิดขึ้นไปเลย วิ่งกันค่ะไม่ไหวแล้วค่ะขออีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือมัน ทีนี้ปลอดภัยค่ะเพื่อน เราเก็บของกัน เพิ่มของเนื้อหมู ยานี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะซอมบี้เดินมาแล้วค่ะปั๊บให้ตีตูดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ข้อดีของซอมบี้คือซอมบี้ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ทำให้อ้าว เฮ้ยเอ้าเราโดนมีดทิ้งอ่ะ ว้าวมีติดมือค่ะเพื่อน <coughs> วาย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 ไปไหนแล้วล่ะจมน้ำไปแล้วค่ะฮ่า ซอมบี้ว่ายไปไม่เป็นหรอกนะคะเอ้าอี โอ้หัวมาแล้วล่ะค่ะปึ๊บจัดการเลย นี่แน่เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วค่ะ
วิ่ง
เราเหลือหัวใจดวงเดียวเองค่ะ ตรงนี้เราก็ยังไม่มีเตาผิงใช่ไหมครับ ไม่สามารถที่จะสร้าง ได้โอ้เรามีขนมปังแท่งนึงกินไหม
กินเลยหนู
ดูดิขนมปัง งำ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 โอ้ยได้มากี่หัวใจเนี่ย
งำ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 
น้องก็มี
สามหัว
ใครจะสู้ไหวไหม ไปสามหัวใจหรอก เป็นทีเยอะ ก็คืนนี้หรอก
ตอนนี้เราทำบ้านกลางน้ำเสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ บ้านโล่งๆ <laughs> มีหมาบักบักหนึ่งตัวด้วยนะ
ไม่ใช่หมาจิ้งไม่ใช่คือหมาจิ้งจอก
อ๋อจอกไปเนื่องด้วยวันนี้เราหาโคไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถ้าเราทำคบเพลิงก็ได้ก็เลยขุดได้ไม่เยอะค่ะ นั้นเฟอร์นิเจอร์เราเลยไม่มีอะไรมากเลยค่ะนอกจากกล่องคราฟแล้วก็หีบสมบัติ
แต่ว่าเราจะต้องมีที่เผาด้วยนะพ่อ
ไม่มีเผาแล้วไม่มีก็ไม่มีโคไงคะถ่านหินนะ เราขุดหาไม่เจอใช้เวลาตั้ง3-4 คืนแล้วเนี่ย
เราไปดู ว้าวปลา
อุ้ยปลาฟรีหิวจังเลยขอกินหน่อยละกัน หรือว่าตรงนี้จะมีไหมเนี่ยมีหินเนี่ยลองดูไหมสักนิดนึง ลองดูก่อน
อ่าอ๋ออ๋อ
ให้น้องให้นะคะ
อือ
เก็บไว้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะเป็นคนขุดหาโครอบสุดท้ายนะคะ ถ้าเจอเราก็จะได้ไปทำปาร์ตี้กันนะ ถ้าไม่เจอก็ bye bye คลิปนี้นะคะกับบ้านกลางน้ำในการต่อสู้กับซอมบี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ที่สุดได้เลยค่ะไปก่อนนะครับคลิปนี้ bye bye อ้าวนะครับ
บ๊ายบาย ไลค์กดแชร์กด subscribe กดใจกดเด้งเด้งเด้งนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ย อย่าพึ่งนะเดี๋ยวมีใครมาอยาก
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยครับ ว้าว สวยมากเลยค่ะ รูปเดียว
กินเหม็นตัวนี้กินเหม็น
ไม่มีกลิ่นนะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ